พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นเคราะห์เสียสักทีผมเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าในชีวิตของผม ได้ทุ่มเททำงานให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชนด้วยความสุจริต ผมไม่ได้มีใจคิดคด ทรยศต่อแผ่นดินต่อบ้านเมืองต่อประชาชน ไม่ใช่คนทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้น วันนี้ ทุกอย่างได้พิสูจน์แล้ว
เออเนี่ยไปเลยนะเออ
นะครับ
แล้วออกไปปุ๊บ
ใครที่เคย กล่าวหาโจมตีผมก็ ผมโหสิให้กันแล้วกัน นะครับ ใครที่ใส่ร้ายผมไปวันนี้เดี๋ยวเสร็จจากท่านทั้งหลายผมก็จะไปไหว้ศาลหลักเมือง
ไม่ไปนู่นหน่อยลูก
ผมจะไปไหว้พระแก้วมรกต เพราะว่าเวลาเราต่อสู้คดีทุกวัน เราได้ตั้งสัตย์อธิษฐานว่า เราใช้ความจริง เป็นการต่อสู้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยคุ้มครองเรา มันผมก็จะไป กราบสักการะศาลหลักเมืองไปไหว้พระแก้วมรกตไม่ได้คิดที่จะไปตอบโต้ใครทั้งสิ้นในตอนนี้
เมื่อรอดจากคดีนี้แล้วหลังจากนี้เส้นทางทางการเมืองนี่คือจะเดินหน้าเต็มที่เพื่อจะสู้ศึกการเลือกตั้งหรือว่าเตรียมพร้อมสนับสนุนใครไหมคะ
เอ่อ ผม ต้องการสนับสนุนพรรคการเมืองของประชาชนที่แท้จริง ซึ่ง ผมก็ได้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลัง มีสสห้าคนนะมีดร.อเนกเป็นรัฐมนตรีอยู่คนหนึ่งแต่เราก็ได้ ทำประโยชน์ให้กับประชาชนมามาก ไอ้ช่วงที่แล้วเนี่ยตอนที่เข้าไปร่วมตั้งพรรคมาผมยังอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกโจมตีว่า ทำการทุจริตโรงพักอยู่ วันนี้พอคดีนี้พ้นเนี่ยผมก็คิดว่า พี่น้องประชาชนที่มีอุดมการณ์เดียวผมก็จะมีกำลังใจมากขึ้น คลายหายสงสัยกันไปเสียที นะครับแล้วก็เราก็ได้ช่วยกัน ทำงานให้กับบ้านเมืองต่อไปแต่ผมไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับ ผมช่วยคนดีๆสร้างคนดีๆให้มาเป็นนักการเมืองดีๆ เพื่อชาติเพื่อประชาชนครับ
หมายความ
ขอบคุณนะ
หมายความว่าจะอยู่เบื้องหลังของพรรครวมพลังต่อ
ไม่เบื้องหลังอยู่ตรงๆข้างหน้านี่แหละอยู่ข้างๆนี่แหละไม่ใช่อยู่เบื้องหลัง ช่วยเขาอะเป็นผู้ช่วยเขาช่วยอะไรได้ก็ช่วยแต่ว่า ไม่กลับไปเป็นนักการเมืองเองแล้วเพราะว่า ลั่นสัจจะวาจาไว้แล้วตอนเดินกระบวน